กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Seer Project นั่นเองนะฮะก็เสียดายมากเนาะ เกมนี้นะครับผม เสียดายตรงไหนรู้ไหม สมัครแทบตายยังไงก็ไม่ได้ครับแม่งต้องใช้เบอร์โทรจีนอย่างเดียวครับผมลองทุกรูปแบบแล้วไม่มี QQ ไม่มีWeChat นะฮะแต่ก็ไม่ต้องเสียดายครับเอา gameplay มาให้ดูนะแล้วก็ มันเป็นระบบแค่ test อยู่อะตอนนี้เดี๋ยวเปิดจริงก็น่าเล่นมากก็อยากจะนำเสนอว่าเกมนี้มันน่าเล่นมากใกล้จะมาแล้วนะทุกคนรอลงไต้หวันเนาะ ก็ก่อนจะไปดูเกมนะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะตอนนี้ก็ เอเวอร์โซนะฮะมีตู้มังกรมานะก็ใครจะเติมก็อย่าง แพ็คเพชรอะเนาะรวมๆแล้วก็ถูกมากเลยนะฮะแล้วก็เกมValiant Force นะฮะก็ภาค 2 ใครจะเติมร้านเราก็ทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินบริการแล้วก็เกมเยอะแยะมากมายใน store ไทยนะฮะใหญ่ๆมีหมดนะฮะเติมได้หมดนะทักแพ็ครายเดือนนะฮะอะไรกันต่างๆก็ทักไปที่เพจแอดมินจะคอยบริการท่านนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวต้องโอท็อปอัพนะครับผม นี่ฮะผมเสียดายมากมันเหมือน Cookie Run หน่อยๆผสมกับ artwork อะไรเงี้ย คือมันเหมือนตรงเนี่ยลูกกระตงลูกกระตานะฮะ ผมเห็นแล้วน้ำลายไหลอดเอา gameplay มาให้ดูไม่ได้นะฮะ ตอนแรกผมก็นั่งทำตั้งนานตั้งแต่ตี 5ผมตื่นมาเนี่ยผมก็นั่ง เฮ้ยมันต้องใช้เบอร์อย่างเดียวเลยเหรอวันนี้ส่ง SMS ลงทะเบียนใหม่อะไรก็แล้วแต่ผมแม่งแปลงหมดทุกอย่างแล้วนะไม่มี QQ ไม่มี WeChat อีกต่างหาก หนักเอาเรื่องแต่ว่าเกมดีมากนะดูดิ เนี่ยไอตัวหลังจะเป็นตัวฮิวนะ อันนี้ก็เป็น ดาบเทควันโดตะกะเท่นะฮะ ไม่รู้ว่าไอ้นี่เป็นการ์ตูนหรือเปล่านะไอหัวไฟนะ ตรงผมแม่งเอาเรื่องว่ะ อันนี้ถ้าทรงนี้เดินไปแถว เด็กช่างนี่คือไม่รอดนะ ทรงนี้คือถ้าไม่ทำงานกลางคืนนี่ไปไม่ได้นะ มีเดี้ยงอ่ะ ให้ดู gameplay ก่อนนะทุกคนนะ ผมเห็นแล้วว่าคันมือนะน้ำลายไหล <laughs> ทั้งคันทั้งน้ำลายไหล นี่ฮะมันก็บอกไว้หมดเลยว่าทดสอบถึงวันที่23เนี่ยฮะตั้งแต่วันที่16มา test 2รอบแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะ test 2รอบ แล้วรอมันลงไต้หวันฮะน่าเล่นมากเกมนี้ เนี่ยเกมแบบเนี้ยแนวเนี้ยลงไทยบ้างเถอะหรือว่า อย่าตามแต่ภาษาจีนเลยครับผมเนาะสมัยนี้ภาษากลางก็มีอังกฤษเนาะ ภาษากลางมันสักหน่อยนะ ให้ได้แบบ เราก็ภาษาอังกฤษก็มูมูปลาปลาไปเนาะ ใช่ไหม ภาษาจีนก็ได้หมดแหละผมเล่นภาษาอะไรก็ได้หมดเลยแต่ผมชอบ ภาษาเกาหลี เนี่ยความสวยงามนะฮะอันนี้สู้กันกลางสนามเลยนะฮะ แดดร้อนไม่ร้อนไม่สนใจใส่ก่อนได้ ใส่ก่อนได้เปรียบดูธาตุแม่งโคตรเยอะนะฮะ อย่างวะ ยาวเป็นหางว่าวเลย ดูท่าไม่ตายมันโอ้โหโคตรเท่ เหมือนในนี่เลยครับไซอิ๋ว เหมือนจะแรงแต่ตีแบบเบาจัดนะฮะ อันนี้ก็ฮิวตลอดเวลาเอาไม่ฮิวแล้วดู คือ damage มันไม่ได้เวอร์วังนะแต่ว่าศัตรูก็ตายนะผม ดาบไม้ ชุบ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 ชวับ skill มี2 skill เอ้ย3 skill นี่หว่า มาอีกครับ ใส่อิ๋วครับยิงฟัน เรียบร้อยนะฮะแตก นี่ฮะ ตอนนี้วาเลียนฟอร์สไม่รู้แม่ง ปิดปรับปรุงไปเซิร์ฟจะดีเหมือนเดิมไหมเนี่ยโอ้โหเมื่อวานเล่นโคตรทรมานเนี่ย เกมมันก็เอื่อยเฉอยอยู่แล้วก็ยังมาติด นี่ตัวนี้แม่งโคตรเท่นะครับเฮ้ยทำไมรูปภาพมันเป็นดาบอันนี้เนาะแต่พอเป็นตัวละครจริงๆเป็นดาบเทควันโดนะฮะ ดูฉากเปิดนะฮะ เห็นแล้วคันมืออยู่ไม่ไหว ใจมันสั่น ได้ตัวอะไรมาเนี่ย น่าจะเป็นตัวกากนะฮะ อันนี้ผมก็เอา gameplay มาให้ดูเนาะ ต้องขอบคุณ gameplay ด้วยนะฮะ อ้าว เวนลงได้3ตัว อ๋อน้องคนนี้ก็ไปอยู่อ๋อเป็นผู้ช่วยได้นะฮะ เอาละครับตะกี้ตีแบบสนามขวางตอนนี้อาจจะตีสนามเฉียงหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่เท่มากครับทรงผมนี่แม่งได้ใจจริงฮะ หัวฟ้านะไม่ใช่หัวแดงนะ หัวแดงนี่ทำจริงที่โดนตีนนะผมมาครับสนามเดิมนะครับผม คอยดูลูกข่างนะฮะ แสงเงาโอเคแต่ว่าฉากต้นไม้นี้ไม่ขยับเลยนะครับผม นิ่งเชีย นี่ครับเท่มากแต่ว่าดาบเป็น รูปโปรไฟล์ดาบมันเป็นฝักเลยนะฮะเหมือนคาตานะนะฮะ พอเจอดาบไม้ไผ่ถ้าเปิดจริงผมก็ไม่อยากจะใช้นะ <laughs> ไม่ใช้ก็ไม่ได้เป็นตัวแถมนะฮะ ไปยัง ที่จัดน่าเล่นมากถ้ามานี่คือ ผมต้องจัดนะฮะ ถ้าระบบมันดีมาสมดุลอ่ะมันสนุกเกมนะครับผมบางเกมก็อะไรไม่รู้ แปลกๆนะฮะทุกอย่างไม่สมดุลนะฮะ ขาดเงินบ้าง ไอเกมนี้ขาดทองบ้างไอเกมนั้นขาดน้ำยาบ้างโอ้โหแต่ละเกมทำมาช่วงหลังนี้ ทำมาเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยโอ้ย พอคนจะเลิกเล่นก็มาอัปเดตอัปเดตอัปเดตมันไม่ทันแล้วเลยคนหมดใจแล้วอะเนาะ คนหมดใจล้างให้ตายก็ไปอยู่ดี เนี่ยอุ้ยฉากนี้สวยโอเคฉากนี้มีแบบ การมีแสงเงาด้านหลังมีหิ่งห้อยนะครับผมมีใบไม้ร่วงอย่างเงี้ยเขายังชั่วหน่อย สวยนะครับฉากนี้สวย เป็นไงครับทุกน้องทุกคน โอ้พี่ละหิวจริงเกมนี้อยากมากนะฮะ ทำไมเกมจีนมันมีแต่ดีๆก็ไม่เข้าใจนะอันนี้แท็บ CN ถ้าใครมีเบอร์จีนนะฮะ ไปโหลดได้เลยครับที่แท็บ CN นะครับผมมันจะเขียนคำว่า test เดี๋ยวลิงก์ปักหมุดให้นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อน วิ อะไรครับเนี่ย <laughs> มีร่างอสุจิด้วยอ่ะ โอ้โหร่างเด็กน้อยอ่ะมายังไงวะเนี่ย น่ารักดีว่ะ โอ้โหเอาซะตกใจเลยนะ นี่ฉากสวยจัด แต่ชุดมันโหชุดมันแบบ ไอ้ตรงขาผมว่าเหมือนคุกกี้รันนะ ดูดิ ชุดแม่งโคตรเท่ มีอยู่3 skill นะฮะแต่ว่ามันมี skill ถ้าไม่ตายด้วยนี่หว่า เนี่ยโคตรแจ่ม นะ สุดปังสุดปัง เนี่ยเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว ไปครับไปครับมี wave 2 wave 3เอ้ย wave 2เลย ไอ้นี่ตีหมู่นี่หว่าสังเกตตั้งนานเพิ่งเห็นเนี่ย <coughs> ก็ได้อุปกรณ์ไอเทมเนี่ยประมาณนั้น ระบบก็เปิดไปอะไรเงี้ยเนาะ น่าเล่นไหมผมว่าน่าเล่นมากนะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เกมนี้เล็งไว้อยู่นะฮะถ้าเข้าไทยไว้นี่มันแน่นะฮะ ก็อย่างว่าเนาะ store ไทยถ้าคนเอาเกมที่มันเพิ่งเปิดใหม่มาลิขสิทธิ์ค่า ซื้ออะไรมันก็แพงอะเนาะประมาณนั้นแหละ ก็เราก็เล่น store นอกเอาอย่างเดียวอะผมเอาความมัน เวลามันเข้าไทยจะได้ ไม่ได้ยากนะเหมือน Summoners War Chronicle เนี่ยผมก็เล่นกันจนแบบ ลูกปุกโป่งมาแล้วนะฮะรอมันเปิดอย่างเดียว ภาษาไทยก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปหน้าก็ดู gameplay แล้วนี้ก็น้ำลายไหลไม่ไหวแล้วคันมือนะฮะ ไปหาลงเล่นเกมก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสวัสดีครับผม